ปี 2010 คือปีแรกที่ผมลงขายแอปใน iPhone เป็นปีที่ iPhone 4 เพิ่งออกขาย ตอนนั้นผมยังไม่เคยเรียน แล้วก็ยังไม่ได้เรียนจบมาเกี่ยวกับทางด้านของวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ หรือซอฟต์แวร์ใด ๆ ความรู้ที่ผมมีนั้นค้นหามาจากทางอินเทอร์เน็ตทั้งหมด หาจากเอกสารที่เป็นภาษาอังกฤษ แม้กระทั่งในขณะเวลานั้น ซึ่งก็คือปี 2009 ที่ผมเริ่มทำการพัฒนาตัวซอฟต์แวร์ขึ้นมา ก็ยังไม่มีเอกสารที่ดีพอ แม้กระทั่งอยู่ในรูปของภาษาอังกฤษ ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้การเขียนโปรแกรมได้ โดยไม่มีข้อจำกัด เพราะตัวผมเองก็ได้พิสูจน์เรื่องนั้นกับตัวเองมาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้ว ผมได้เรียนการเขียนโปรแกรมในหลายภาษา และพบว่าสิ่งที่เราคิดไปว่าเราจำเป็นจะต้องมีวุฒินั้นไม่เคยเป็นเรื่องจริงเลย ในอินเทอร์เน็ตมีแหล่งเรียนรู้มากมายเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม แต่อย่างไรก็ตามตัวข้อมูลต่างๆ เหล่านั้นมันถูกกระจัดกระจาย ไม่ได้ถูกรวบรวมไว้ การที่จะทำให้คนคนหนึ่งเชี่ยวชาญได้ สามารถที่จะเขียนโปรแกรมได้ เกิดออกมากลายเป็นผลิตภัณฑ์จริงๆจำเป็นจะต้องใช้เวลาความสามารถในการที่จะเรียนรู้ หลังจากผ่านการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ มามากมาย ได้เข้าร่วมกับสตาร์ทอัพแล้วก็ทำงานในบริษัทต่างๆ โดยที่ไม่ได้มีวุฒิทางด้านซอฟต์แวร์ หรือวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ใดๆทำให้ผมได้เห็นหลายๆ สิ่งหลายอย่าง ที่อยู่ในกระบวนการผลิต แล้วก็ความคิดของผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับ ผมเห็นแม้กระทั่งเด็กจบใหม่ที่จบมาทางด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ หรือในสาขาที่ใกล้เคียง และหลายคนก็ยังไม่มีความเชี่ยวชาญมากพอที่จะสามารถที่จะเขียนโปรแกรมได้ด้วยตนเอง คือมันเป็นคำถามที่ถามกลับ ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดอะไรขึ้นกับระบบการศึกษาในประเทศไทย ถ้าตัวชี้วัดการประสบความสำเร็จ คือการได้มาซึ่งใบประกอบวิชาชีพ การได้มาซึ่งวุฒิ การได้มาซึ่งใบปริญญาบัตร มันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็ได้ แต่ในโลกของความเป็นจริง สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ตัวชี้วัดที่แท้จริง สิ่งชี้วัดที่แท้จริง คือความสามารถของเราที่จะสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ หรือสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ได้ ในปี 2017 มีผู้ชายคนหนึ่งโทรเข้ามาหาผม บอกว่าเขาเป็นน้องเขาอยากให้ผมสอนในส่วนของ SketchUp Ruby เพราะว่าผมเองมีการเผยแพร่บทความเกี่ยวกับตัว Ruby อยู่บนเว็บไซต์ ซึ่งเป็นบล็อกของผมเอง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับ SketchUp แต่เขาอยากให้ผมช่วยสอนตัวของ Ruby เพื่อนำไปใช้กับ SketchUp โดยส่วนตัวแล้วผมใช้ตัวของ Ruby อยู่ในรูปแบบของ Ruby on Rails ซึ่งโดยปกติจะใช้ในการเขียนเว็บไซต์ขึ้นมา แต่ว่าพอมีคนขอร้องบอกว่าต้องการจะเรียนรู้เรื่องนี้จริงๆ เพื่อนำไปใช้ในการทำเป็นวิทยานิพนธ์ ผมจึงเริ่มเรียนรู้และเริ่มสอนเขาจนกระทั่งที่สุดแล้ว ตัววิทยานิพนธ์ของเขาก็แล้วเสร็จ และมันทำให้ผมได้เห็นว่าจริงๆแล้ว โลกของการเรียนรู้มันเป็นไปได้ เพราะตัวน้องเขาที่เขาเรียนในส่วนนี้ขึ้นมา เขาไม่ได้เรียนในส่วนของวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ แต่เขาเรียนวิศวกรรมโยธา ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ผมจะบอกไปว่าผมไม่มีวุฒิที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ แต่จริงๆแล้วหลังจากที่ผมได้ทำแอปออกมา ผมก็เลยไปโรงเรียนวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และโทรคมนาคม ผมจบปริญญาโทในสาขาดังกล่าว ถ้าถามผมว่าผมได้เรียนรู้อะไรจากการที่ไปเรียนในวุฒิดังกล่าวคำตอบก็คือความรู้ดังกล่าวนั้นไม่เพียงพอที่จะนำมาใช้งานในการที่เราจะใช้ทำงานจริง มันเลยทำให้ผมเห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงในการเรียนในมหาวิทยาลัย มันเป็นแค่ส่วนส่วนหนึ่งของความรู้ที่เราจำเป็นจะต้องใช้ในการปฏิบัติงานจริงเท่านั้น แล้วยิ่งในโลกแห่งความเป็นจริง ความรู้ที่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่การเขียนโปรแกรมเท่านั้น การเขียนโปรแกรมมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง แต่มันยังมีส่วนอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ก็ดี การดูทั้งหมดทุกส่วนของธุรกิจก็ดี ในเรื่องของการดูของเรื่องคนก็ดี และที่สำคัญมันยังมีเรื่องของใจเราเองอีกต่างหากที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จหรือไม่ สำหรับคอร์ส SketchUp Ruby Essential เป็นคอร์สที่ออกแบบมาให้สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเรียนวิธีการเขียนโปรแกรมต่างๆ แต่สนใจที่จะลองทำตัว Extension ของตัวเองดูสำหรับ SketchUp สามารถที่จะเรียนรู้ได้ สามารถที่จะลองเริ่มต้นได้ว่าเป็นอย่างไร ในคอร์สนี้คุณจะใช้เวลาเรียนประมาณ 1-2 ชั่วโมง เพื่อจะรู้ว่าพื้นฐานในการเขียนโปรแกรมสำหรับการทำ Essential สำหรับ SketchUp จะต้องทำอย่างไรบ้าง ซึ่งตัวเนื้อหาจะมีในส่วนของการวาดตัววงกลม หรือตัวทรงกระบอกขึ้นมา และการวาดตัวของทรงสี่เหลี่ยมขึ้นมา ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้คุณได้เห็นภาพว่าเวลาที่เราต้องการที่จะเขียน Extension สำหรับ SketchUp ในเบื้องต้นสามารถทำได้อย่างไรบ้าง นอกจากนั้นยังมีการแนะนำตัวของเครื่องมือพื้นฐานที่ใช้ในการเขียนโปรแกรม และวิธีการทดสอบ Code ต่างๆ อย่างง่ายบน Ruby Console ที่อยู่ในตัว SketchUp เอง เพียงลงทะเบียนในลิงก์ด้านล่าง ซึ่งคุณจะกรอกเพียงแค่อีเมลเท่านั้น จากนั้นคุณสามารถที่จะเริ่มต้นเรียนได้ฟรี อย่างไม่มีข้อจำกัดใด ๆ แล้วพบกันในคอร์สนะครับ